สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ ตัวเลขแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขคำนวณของปู่กับเขาตัวเลขของครูจันทรกับเขานะคะ พี่น้องคะเอาเมื่อนี้นะคะครูจันทรแล้วก็มาเน้นตัวเลขคือเก่าล่ะพี่น้องคะเน้นตัวเลขเน้นๆเลยนะคะ แต่ว่ามื้ออื่นอาจสิติดตามให้พ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้นะคะ ตัวเลขของปู่ยาเทวดาตัวเลขของครูจันทรที่มาเน้นย้ำตัวเลขให้นะคะสิเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ผู้ค้ากราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพรเด้อรวยเอา
<laughs> พ่อพ่อตะบอกกับไอ
เออไอ้ง่างๆดอกมันไปเบิ่ที่ สัญญาอมแล้วอมเดี๋ยวมาว่า
เอฟ ซีก็เป็นห่วงเป็นห่วงนะคะ
อมหวาน
เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงหลายว่าให้ปู่รักษาสุขภาพ
มันเป็นปี นะ เจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหก เบิ่งแล้วรวยเสียบเบิ่งแล้วรวยมันอะพุทธรัตเด้อ
ค่ะปู่
เอาแนวทางอีกแล้ว
มาถามแนวทางเลยค่ะปู่มันสิบห้าแล้วค่ะปู่
เออสิบห้าน้องสิบหก
แม่นค่ะ อันบ่เมื่อคืนนี้เขาหน่อยได้ยินปู่ว่าปู่อันเพิ่นสิให้ปู่เสี่ยงเลขให้หั้นนะก็เลยสิถามข่าวว่าปู่ได้เสี่ยงบ่แล้วก็ฝันดีบ่ล่ะค่ะปู่คะ
เดี๋ยวสิบจีใส่แล้วสิบจีใส่หัวบอลครับสิบห้า
โอ้เพิ่นบอกให้เสี่ยงเพิ่นบอกให้เสี่ยงสองคู่นี่แม่นบ่คะปู่
ฝันว่าฝันว่าผู้หญิง ผู้หญิงผู้หนึ่ง เพิ่นเอาหัวมันมาให้ผู้หญิงครูจันทร
ค่ะ
หัวมันน่ะหัวมันน่ะ หัวมันนั่นเขากำหัวมันนี่แหมตีนสร้างหัวมันใหญ่ๆแหม
อืมค่ะปู่
นี่ซ้ำคุบเข้าพุ่นละหัว
ค่ะ
เออหัวมันมามามา มาหมกว่าซั่นมาหมกมันหนึ่งมาหมกกินยาหนาวว่าซั่น
ค่ะ
เอาไปเฮ็ดเฮ็ดไปวัดน้ำเฮ็ดของหวานไปวัดน้ำไว้ว่าซั่น
ค่ะ
ผู้แต่ทอดเรา ไปรับไว้เราว่าโอ้หัวใหญ่ตัวนี้ว่าซั่น
ค่ะ
เขาเรียกว่าเอาของซี่ว่าซั่น เดี๋ยวสิตีได้ไข่ว่าซั่นเราเราเราตีได้ไข่ได้เลย
โอ้ค่ะ
คุณน้ำซีว่าซั่นเราว่า มาผู้หนึ่งสิบสี่ล่างว่าซั่นเราว่า
โอ้สิบสี่ลาง
เราเราเน้นเรื่องสิบสี่ล่างเลยผู้ว่าวันนี้เราว่ากันให้สิบหกน้ำเหมือนกันโอ้สิบห้าน้ำเหมือนกัน
กันสิบห้านะคะปู่
เออกับสิบห้าว่าซั่นเราว่าวันนี้หัวนี่หัวหัวหก ตอนนี้ผู้นี่เอ่อผู้นี่เก้าหัวกัน
ค่ะ
เราว่าสิล่ะ
ก็สิบ่เป็น
ศูนย์
ค่ะ
หกเก้า
ศูนย์หกเก้าค่ะปู่
เออศูนย์หกเก้า
ค่ะ
นี่ละศูนย์หกเก้าเนี่ยเราเราเออเราตีให้มันขึ้นนี่สามตัวศูนย์หกเก้า
ค่ะ
สองตัวนี้สิบสี่สิบห้าเราวางสิล่ะ
จ้า
มันแรงอีกจุดทูบอีกอยู่
ค่ะปู่
ก็บอก บอกเออบอกบอก แรงจุดทูบ บอกเราไปเราบนจำอยู่
จ้า
แต่ว่า เราว่าเอาไปรถตัวนี้ละเอ้ย หัวมันหัวหกเมื่อเราว่า
ค่ะ จ้า
หัวหก หัวหกหัวหาว่านั่นเรา
ค่ะ
ก็เลยตีให้ ศูนย์มันเป็นหัวมันม้วนเด้เราว่า
จ้า
เอามันม้วนศูนย์ หัวหาหัวหก ศูนย์หกเก้า ศูนย์หกเก้าศูนย์ ห้าเก้าเราแต่สิตีไป เจ้า ศูนย์ห้าเก้าเด้อแต่ว่าจะศูนย์หกเก้า
โอ้เราบ่ได้ว่าศูนย์ห้าเก้าบ่ค่ะปู่
ก็จะศูนย์หก สามตัวว่า
ค่ะ
อืม ที่ร่องเมืองนะตัวนี้ก็ต้องมาว่าผู้เดียว สิบสี่
จ้า
สิบสี่สิบสิบห้านี่ละเราว่า
ค่ะปู่
ว่าผู้เดียวเนี่ย
ค่ะ
ถ้าผู้เดียวตีให้สี่สิบห้าแล้วว่า
ค่ะ
มัน พวกเอาตัวสอบละ
จ้าปู่ โอ้ปู่
ยัง
ค่ะ
ยัง เนี่ยหลวงปู่ก็ท่านให้อยู่ที่ สีเสียงให้หน่อย
ค่ะ
เออสิบเราว่าสิบสี่สิบห้า ถ้าผู้ใดที่ เอามันหัวผมเอ้ยเรื่อง เอามันหัวบอก
จ้า
กินหมดเสียงหัวมันกิน
ค่ะ
เดี๋ยว กินเป็นมันกินสั่งมันอย่างเงี้ย
ค่ะ มันอัน อันนี้ใหญ่หั่นน่ะทางในสีม่วงบ่ค่ะปู่
เออเออผมว่าสีม่วง
จ้าปู่ มัน
ก็เอา
ก็หัวใหญ่คักเนาะค่ะปู่เนาะ
อย่างนี้ตัวปูกับปูกันได้ยืนกับปูกัน
อืมเดี๋ยวนี้หาบ่ค่อยมีแล้วนะคะมันอันนี้
ยุ่ม เออ
ค่ะ แต่ก่อนนี่หลายอยู่
อืม
จ้า
แล้วก็เลย เลยเกี่ยว ศูนย์หกเก้าสามตัว
จ้า
ข้างล่างนี่ก็เกี่ยว ตั้งกี่ล่างอยู่บนแล้วแต่ว่า สองตัวก็ว่าเป็นล่างกันแล้วสิบสี่ก็ที่หากันไว้วันนี้
อืม
อันก็บ่ลอกก็ว่าไอ้ว่า เก้าสี่สี่เก้านี่ หกสี่สี่หกต้องต้องขึ้นน้ำเด้งวันนี่ว่าท่านมันอันตรายว่าท่านเนาะว่า
ค่ะ
จะบอกที่เรื่อยๆเนี่ยเน่าเก้าสี่นี่เราว่านะ
ค่ะ
อืม เนี่ยเน่าเก้าสี่ เก้ากลายเป็นหกได้ว่าท่าน
ค่ะ
อืม
เอาเขาเราก็เขียนหกสี่น้ำเนาะค่ะปัว
สี่หกสี่หก
สี่หกนะคะ
สี่หก สี่หกเก้า สี่หกสี่เก้าคนจะกี่แล้ว
อ๋อค่ะปัว
เดี๋ยว ตัวกันกัน งวดนี้มันดับหกเด้
ดับหกล่างอ๋อดับหกบนบ่ค่ะปัว
ดับหกบนแต่ว่าล่างบ่ดับแต่ว่าล่างนี่เห็นได้สี่เก้าเก้าสี่ หกสี่สี่หกได้หมดละ
จ้า
แต่ดับดับหก ดับหกบนแต่ว่าวันนี้ศูนย์ เก้า ศูนย์หกเก้าบ่ดับ
จ้า
ศูนย์หกบ่ดับ ศูนย์หกก็บ่ดับเรียนได้
จ้า จ้าปัว อืมเพิ่นก็มาว่าติเพิ่นก็มาย้ำคักเนาะค่ะสิบตัวสิบสี่นี่เนาะค่ะปู่เนาะ
แต่ว่าที่ที่ว่าที่จีนแล้วเจ้าย่ำตัว
อ๋อ
เราก็ดีใจตัวนี้แล้ว
ค่ะ
งับ มันมันตัวมันดังตัว ก็หมดแล้วเออที่ได้แข็งเขาก็หมดคือกันละที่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 อ่าน
ค่ะ จ้า
ที่เจ็ดนี่คือตัวที่เจ็ดนี่ บุวิบูมาวิเคราะห์เมื่อคืนนี่ ที่ในสูตรนี่มันห่างเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่สูตรของปูนี่ ตัวรองมัน เจ็ด
อะไรนะครับ
หนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยมันห่างไหม
โอ้มันห่างกัน หนึ่งห้าเจ็ดว่าติค่ะ
เออ หนึ่งห้าแปด
ค่ะ
แต่มันมาได้สามตัวนี่มายากว่าสูตรของปูนี่มันสิมายากแต่ว่า จังเอ่อ หนึ่ง แปดห้าแปดแต่ว่าขันสอง คือห้าแปดหรือว่าสิบห้าสิล่ะว่าไงแต่ว่าสิบห้านี่มันส้นกันปูมันใจสิบห้าอยู่เด้
ค่ะ
แต่ว่าอัน หนึ่งห้าเจ็ดนี่มันมันห่าง ว่าว่ามันคือสิออกยากวันเถอะ
ค่ะ ค่ะปัว
ถ้าบ่ดับมันมันเลขดับแต่ว่ามันเป็นเลขเลขออกยาก
ค่ะ
บ่ว่าน้ำกันที่คนนี้ตาต้องสูตรเหมือนกัน
ค่ะปู่
แต่ว่า ตอตัวตัวที่มันออกได้ง่ายๆคือสิบห้า
จ้า
สิบห้าก็สิบสี่ออกง่าย
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นตอนเราก็เน้นอยู่บ่เศร้าตัวนี้ล่ะ บาดนี้เลขมันขึ้นนี่เพิ่นเพิ่นเอ่อเพิ่นมาตีให้มันมันหัวมันมุ่น ศูนย์หกเก้านี่มันก็มาไง
จ้า
เออศูนย์หกเก้า บาดนี้ สองตัวนี่มันข้ามนะหนึ่งห้าเจ็ดนี่มันข้ามกันนี่แล้วมันเลยบาดนี้อ่าอยู่อยู่อยู่ในสูตรแต่แค่สี่ทิศก็เจ็ดสี่หนึ่งสี่มันก็ข้ามกันเนี่ย
อืม
มันได้ออกยากไง
ค่ะปู่
เลขดัง ก็หลุยพุทธเลยเนาะ ดังหลายหลุยพุทธเลย
ค่ะ
มันจะเล่นกิ้วเข้ามาสิบสี่สิบห้านี่ครับ
ค่ะปู่
เออสิบสี่สิบห้า พูดแต่ก้อนโอ้ยดังตุ่มก็บ่ได้
ครูจันทรบอกคักบอกแน่เนาะค่ะปู่เนาะ
เออ นี่นะตัวนี้นะผู้ผู้มันเจอมันขึ้นนี่ มันขึ้นก็ชัดเจนอยู่เนี่ยฝันชัดเจนอยู่
ค่ะ
มีผู้ยิ่งแหละผู้ยิ่งจะบ่ได้ บ่รู้จักชื่อเพิ่นดอก
จ้า
เออลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นล่ะ <coughs> อายุต่อไอ้ ไอ้บ่ดู
จ้าปู่
อืม วงกลมไปวงกลมไปเลยสี่สิบห้า
สิบสี่สิบห้านะคะปู่
เออบาดนี้ก็ ศูนย์หก ขีดเส้นใต้ก็ได้ตัวนี้ศูนย์หกเก้ากับ สี่หก
ค่ะ
ศูนย์หกเก้ากับสี่หก ขีดเส้นใต้สี่หกขีดเส้นใต้
จ้า
เรียกว่าโชคนอนอยู่นี่ นอนอยู่เอิน
อืม
นอนอยู่เด่นซุ่มๆแต่ว่า
ค่ะ
นอนนั่นนอนนั่นเบียน ไอ้แพ้ แพ้ท้องอยู่นี่นะ
ค่ะ
จะทำจะทำก็คุยกันก่อนเนี่ย
<laughs>
โอเค เสร็จแล้วก็เออไปจบไป
ใกล้จบแล้วค่ะปู่พอดีค่ะปู่สิบเอ็ดนาทีค่ะ
เออจะจะให้ต้อนแต่ว่า
จ้า
เรามืออื่นอีกผู้จะซ้อนเราสีว่าจังไหนเนาะมืออื่น
จ้า
ตัดสินจุดธูปมือแรงละ
จ้าปู่ได้ค่ะ
เออแต่ว่า โยมผู้หนึ่งโทรมา เดี๋ยวว่ากวนเด้อปู่เอ่อ ตีห้าตีสี่ตีห้า จะโทรไปเลย
อืม
เชียงใหม่ก็ว่า
บ่
เชียงใหม่ก็จับสิบสี่ สิบสี่กับสิบห้ากับสี่เก้าบ่ครั้งเดียว
อืมค่ะปู่
ต่อต่อตัวนี้ว่านี่บอกก็เจ้าดอกอาจจะเบิ่งเบิ่งในคลิปเป็นศูนย์หกเก้านี่
จ้า
ท่านโทรมา
จ้าปู่
เออสาวโรงงานก็โทรมา จัดสิบสี่ กรุงเทพแถวสมุทรปราการแถว นครปฐมแถวนี่ โอ้แฟนคลับหลายเนาะโทรมา
ค่ะปู่
เออ เออโทรมา ถามเมื่อเมื่อนี้เมื่อนี้แต่แต่เมื่อนี้ก็ เขามาแล้วสิบเออว่ามันสามสิบสี่สิบสายเหรอ
อืมจ้าก็ใกล้แล้วเนาะค่ะปู่เนาะ
เออสามสิบสี่สิบคนละก็คือคันนับขึ้นว่าไม่สิพูดหรอกเพราะว่าตาสอบว่านี่เนี่ยนี่
จ้า
อืม แต่ว่าเพิ่นก็ ก็เน้นตัวเก่านั่นล่ะบอกเพิ่นเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
สิบสี่อ่าเดี๋ยวผู้ว่ามันมาง่ายแต่ว่าสิบเจ็ดนี่ว่ามันมายาก
ค่ะ
อืม แต่ว่าสองเจ็ดแปดสองเจ็ดนี่มาง่ายมาได้อยู่ มันอยู่ในอยู่ในยันสี่ทิศ
ค่ะปู่
เออปู่ไปละรอเบิ่งเมื่อคืน สามทุ่มโอ้สองทุ่มเออเออสามทุ่มเมื่อคืนมันค่อยได้นอนเพราะว่า เฮ็ดเลขอยู่เบิ่งทวนเลขไหม
จ้า
สูตรทวนหยังเบิ่งข้อเบิ่งนะ ก็เลยเขียนเลขสิบสี่ใส่หัวบอลแล้วก็อธิษฐาน บอกผู้หญิงก็มาบอก
จ้า
ก็ก็ว่าจบเกี่ยวกับว่า ผู้หญิงผู้หนึ่ง ลูกศิษย์คนนั่นละที่ตายไปแล้วละ
ค่ะ ค่ะ
คนหนึ่งคนงามคน อะไรได้สัดส่วนดีขนาดเลยล่ะ เอามันมาให้สองหัวใส่กระตานี่มามานี่เต็มตาเลยเด้
ค่ะ
เออมาหมกพอดีผมไปถวายพระ เฮ็ดของหวานถวายพระว่าซั่น
ค่ะ
ว่ามันมักหมกคือหยังได้ยาคู่วัดฟ้า ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ยาคู่ยาคู่ เราว่าว่า
ค่ะ
มักหมกตัวหมกหมกเรามัก หมกมันนาทีหานาทีอิหยังเรามักว่าซั่น
อืมค่ะปู่
อืม ก็เลย ศูนย์ หกเก้าเออ ครับที่พิจารณามันก็
จ้า
เออ โยมกรุงเทพอะโทรมาว่าให้เสียง อ่าสิบสี่สิบหายเนี่ยที่ฟันว่าในกับฟันว่าผู้หญิงคนเดียวทอดว่า อ่าผู้หญิงก็ว่าคนหนึ่งก็หนึ่งสี่ กันไว้หนึ่งหาระวางสิ
ค่ะ
มันก็ศูนย์หัวหัวมันมุ่น หัวหกผู้เฒ่า
ค่ะ
เก้า ศูนย์เก้าหกระวางสิล่ะ
ค่ะ
อืมเดี๋ยวเราก็หลายตัวอยู่ครับมีแต่ตัวเก้าตัวยังไปสิละ
จ้า
ตัวไม่แน่ก็มีตัวไม่ ตัวคู่วันคู่ก็ จำได้ว่ามันเจ็ดหกหนึ่งเหมือนสิละวันคู่แล้ว
ค่ะแม่นค่ะปู่
เออก็ให้พิจารณาเบิ่งคลิปเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดกระดิ่งกดติดตามให้สี่เบิ่งช่องเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกละ
ค่ะปู่
มันลั่นเพิ่นสลัดแล้วมื้อนี้ร่องร่องร่องมือร่องมือสิออกแล้วมื้ออื่นมื้ออื่นค่อยโทรมา เอฟ ซี
ค่ะ
ค่อยโทรมาถาม
ค่ะ
ระยะบินบาทจะเฝ้าโทรได้ระยะบินบาท
<laughs>
กลับมาวัดไม่ค่อยโทรได้ก็โทรตั้งตีสองรถตีสามรถ
ค่ะปู่
เออตีตีสองตีสามตื่นแล้ว
ค่ะ
มีความสุขความเจริญเด้อ เอฟ ซี เอฟ ซี ของเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกเบิ่งแล้วรวย channel เบิ่งแล้วรวยพุทธรัตน์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อได้คลิปใหม่ๆต่อไปหรือว่าได้พบปะฟังเหตุผลสิ่งกันและกัน
จ้า
เออเออสิได้ร่ำได้รวยกันเนี่ยคุณโยมมันโซว่าแต่ว่ามักจะว่าเลขดีๆเด็ดๆดังๆว่าชัดเจนว่าเมืองละรวยว่า
จ้า <laughs> ค่ะปู่
เออนี่เป็นเศรษฐีทุกคนทุกคนเนาะมักมึงนี่ละว่าซั่น
ค่ะ
มักแต่มองเศรษฐีนี่ละว่าซั่น
ค่ะ
เออเออว่าเออเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นโทรมาถามเพิ่นว่าบอกนำเนาะเพิ่นว่าอืมเลขมันก็บ่แน่นอนมันก็มีหลุดๆเป็นแนวทางว่าซั่น
ค่ะ จ้าปู่
เด้อมีความสุขกันเด้อเด้อ เอฟ ซี เด้อแล้วก็แอดมินเดินทางปลอดภัย
ค่ะ
เออเจริญพรเจริญพร
ค่ะ ให้ปู่เศร้าเร็วๆนะคะปู่ขอบคุณปู่หลายๆค่ะ
ใกล้แล้ว
ค่ะปู่
ไปไม่ไอ้ดูหรอกไอ้ห่างๆไอ้ค่อยๆผมสมมติได้อยู่
จ้า ค่ะค่ะปู่
เจริญพร
ค่ะ ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางค่ะคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่ยาเทวดานะคะ ครูจันทรมาเน้นมากๆเลยนะคะมื้อนี้นะคะ พี่น้องคะเราเน้นตัวเดียวเลยนะคะ อ่า ตั้งแต่ต้นงวดมาจนฮอดมื้อนี้เราเน้นลางสิบสี่นะคะ พี่น้องคะเน้นสิบสี่โอ้มาทุกทุกคลิปเลยนะคะ เน้นสิบสี่มาตลอดทุกคลิปเลยนะคะ พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ ตัวเลขของครูจันทรค่ะ มีศูนย์หกเก้าสี่หกลางหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าลางนี่เล่าให้เน้นมากๆเลยคือหนึ่งสี่นะคะ เป็นตัวเน้นตัวเด่นนะคะ ตัววงกลมหนึ่งห้าเป็นตัวรองนะคะพ่อแม่พี่น้องคะส่วนศูนย์หกเก้าแล้วก็สี่หกนี่ปูแล้วให้ขีดเส้นใต้นะคะ เอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ มื้ออื่นเสาร์นะคะแต่เสาร์แอสซีเดติดตามแนวทางของปู่ยาเทวดาครูจันทรมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะงวดที่ผ่านมานี่ครูจันทรมาบอกไก่เน่า เก้าหนึ่งตรงๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมด้วยพี่น้องเด้อแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันหมานลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะ พี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆ จากทางรายการนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ